ครับอยู่กับผมเก้า Channel ที่ผมหายไปตั้งนาน ผมไม่ค่อยมีคลิปลงนะครับ ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ก็กลับมาทำคลิปให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรจะทำครับผมก็มาเล่นเกมซอฟต์แวร์ดีกว่านะครับ ไปกันเลย go ผมจะโชว์การเล่นสเต็ปของซอฟต์แวร์นะครับผม ผมจริงจังนะเวลาเล่น ผมไม่เล่นทำเป็นเล่นนะครับ ผมถ่ายคลิปอัดจริงนะครับ ลง YouTube มีไหมครับ มีนะครับ ลง YouTube ก็มีครับผม YouTube มีนะครับ ไม่แค่นั้นนะครับ ใครอยากจะช่วยผมก็แล้วแต่นะครับผม ทำยังไงก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับผม คนว่าคุณจะทำยังไงแล้วแต่คุณเลยนะครับ ส่งมากดไลค์ให้เป็นให้กำลังใจผมก็ได้นะครับผม ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับผม เพื่อมาดูคลิปนี้นะครับ เพราะผมอยากเห็นคนละหนึ่งไลค์จริงๆนะครับ แล้วให้เจ้าตัวไปกดเองนี่ไม่เอานะครับ จริงจังนะเวลาเล่น ก็แบบ ผมเพิ่งมาเล่นนะครับผม โอ้เพิ่งมาเล่นไม่เล่นเล่นนานนะครับ เมื่อวานก็เล่นแต่ไม่ค่อยได้ไม่ได้คลิปลืมนะครับ ลืมอัดโอ้โหตอนนั้นรอบซะยาวเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า ตามที่พูดนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับผม เหมือนเมื่อวานเลยไอ้คำเนี้ย ที่ผมเจอก็เป็นอย่างนี้แหละครับ จะตายแบบ ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากจะแพ้เท่าไหร่นะ แต่เราต้องรู้แพ้รู้ชนะ เราเล่นเกมเนี้ย ผมเล่นจริงจังนะเวลาเล่นอ่ะ ผมไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรครับผม เดี๋ยวผมจะไปใส่ sound effect ให้ก็แล้วกันนะผม ไม่ไม่ใช่ sound effect ดิ เออจะเป็นตอนทำไม่เออเออจะพูดอะไรก็ยังไม่รู้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวขอเล่นก่อนแล้วนะครับ เพราะเป็นการเล่นที่มันมือนะครับผม ไม่ใช่ sound effect ดิไอ้รูปหน้าปกนะผมผมจะใส่รูปหน้าปกไว้ก่อน หน้าปกผมจะตัดต่อวิดีโออยู่นะผมผมทำตัดต่อวิดีโออยู่แล้ว ใครเห็นก็รู้ๆกันว่าผมตัดต่อ แต่ไอ้ที่ผมเล่นเนี่ยไม่ได้ตัดนะ จริงเลยนะผมดูเอาเองนะครับ อ๋อผมก็ต้องทำยังไงให้ได้นะ จริงจังนะผม ผมเมื่อวานล่อไปพันเลยนะทุกคน ก็ไม่ต้องใช้สเก็ตบอร์ดเพราะผมเล่นจริงจังครับ ไม่รู้จะตายยังไงนะครับผม ไม่ใช่เออเดี้ยงเดี้ยงเดี้ยงเออเราจะเดี้ยงยังไงนะครับ ผมจะใช้หลายตามสมาธิกับความมุ่งมั่นของผมที่มีอยู่นะครับผม แต่สเก็ตบอร์ดนี่ใช้ไหมก็ใช้บางบางช่วงผมที่ผมแบบ รถไฟมันมาอยู่ใกล้เราเราเผลอแบบอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นการทักษะของผม นี่ครับผม ผมก็จะรู้ว่าใครมาทางไหนบ้างนะครับผมเพราะผมก็ เป็นคนที่รู้และวิเคราะห์นะครับผม ผมไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขาเท่าไหร่นะครับผม อู้โอ้โหเกือบตาย อุ้ยเนาะไม่เป็นไร ครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสียใจไป อือหือ เจ็บอู้ มือลั่นนะครับทุกคน โอ้ มือลั่น มือลั่นเองอ่ะทุกคน มือผมลั่นนะครับ มาแล้วต่อดีกว่าครับ เกมที่สอง go เดี๋ยวจะตัดต่อเป็นบางช่วงนะครับผม จำว่าแล้วต้องเขาหน้าต้องใช้แต่ตอนนี้ต้องใช้สเก็ตบอร์ดแล้วกัน สเก็ตบอร์ดผมก็มีแค่เหลือแค่สองอันนี้ผมเพิ่งมาเล่นนะครับ แต่เอาจริงนะ ผมเล่นแบบ จริงจังนะครับ คลิปนี้กี่นาทีผมไม่แน่ใจนะครับ ผมบอกไปก่อน นะครับกี่นาทีนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ อ่าเครื่องนี้ที่ผมพลาดไปตอนนั้นนะทุกคน ไปย้อนดูเอาเองนะครับ ไม่น่าพลาดเลยตอนนั้นอะแบบพลาดโอ้โหพลาดแบบไม่มันเลยอะ โอ้เป็นเครื่องเก็บเงินของผมดีเลยอะตัวตัวนำโชคของผมอะ บอกเลยนะ ไอ้เครื่องอะเครื่องหินอะ ตัวนำโชคของผม จะแวะมาปล้นเงินแถวนี้บ้างนะครับ อันไหนได้ก็เอาก่อนแล้วกันนะผมก็ไม่รู้เป็นไรมือชอบมันมือลั่นนะครับ มือของ ชิบหายแล้วอือหือพระเอกกินของพระเอก มันจะจนทางเราก็ต้องใช้สเก็ตบอร์ดไปเลยนะ ใครมือเร็วก็กดทันนะครับ ใครมือช้าก็ เดี้ยงนะครับ อืม เราใช้สเต็ปของการแบบ เล่นแบบประจาละ ผมจะเงียบนะทุกคนบางช่วงนะครับ หรืออาจจะเป็นพักยาวเลยแหละ ผมจะจริงจังในการเล่นเกมนี้มาก แล้วเล่น อู้อู้ โอ้การเฉียดตาของน้องเหมียวได้เกิดขึ้นทุกคนเห็นปะ โอ้โห ไปย้อนดูในคลิปเอานะครับ เมื่อกี้การเฉียดตาของน้องเหมียวได้เกิดเกิดขึ้นแล้ว โอ้โหการเฉียดตาของน้องเหมียวได้เกิดขึ้นจริงๆ มาแล้วเครื่องเครื่องบินของเจ็ตไอพ่น เจ็ตไอพ่นสเปโร่บินเร็วดีนะเนี่ย สมแล้วได้เป็นเครื่องบินของเจ็ตไอพ่นสเปโร่ ที่เขาได้ฉายามนามว่า ความเร็ว โอ้ ความเร็วสั้นเร็วแท้ โอ้มือลั่น เจ็ดนาทีเองเหรอ หมื่นหกอ่ะทุกคน รอบสองหมื่นหกบุญยังยังยังต่อครับ อืมผมก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะเอาจริงอ่ะ อ่าสองพันเองทุกคนสู้ๆนะครับผมผมสู้ต่อไปครับผม เอาทุกคนเอาสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ นะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ผมสวัสดี